สวัสดีครับคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนําระบบจองคิวออนไลน์นะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นการจองคิวทำหรือต่อใบขับขี่นะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูเลยนะกันนะครับว่าระบบทํางานยังไงนะครับโดยหน้านี้เป็นหน้าอินเด็กนะครับเป็นหน้าแรกนะครับหน้าแรกจะเป็นหน้าจองเลยนะครับสามารถเข้ามาจองได้เลยนะครับเลือกวันเลือกเวลาจองได้เลยนะครับเลือกประเภทนะครับที่เราจะทําการจองเข้ามานะครับหรือว่าเป็นเรื่องนะครับ เรื่องที่เราจะเจาะคราวนี้นะครับก่อนที่เราจะทําการใช้งานเนี่ยก็ต้องไปทํางานที่หลังบ้านก่อนนะครับก็คือไปที่แอดมินนะครับมาตั้งค่าทั้งหมดก่อนนะครับก่อนจะใช้งานจริงคราวนี้การเข้าแอดมินนะครับก็อยู่บนขวามือบนนะครับเข้าใช้งานผู้ดูแลก็ใส่พัลเวิร์ดไปครับก็แอดมินหนึ่งสองสามเิรดหนึ่งสองสามก็จะแก้ เองเมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็มาแก้ตรงนี้ได้นะครับที่โปรไฟล์นะครับมาตั้งรหัสผ่านใหม่มาเพิ่มแอดมินนะครับก็ผู้ใช้งานครับมาเพิ่มได้ครับลบทิ้งได้เห็นไหมครับลบทิ้งได้ก็จะเพิ่มก็ได้นะครับเราเพิ่มให้ดูแล้วกันครับนายสนุกพีหานะครับอันนี้เพิ่มแอดมินนะครับ รหัส001แล้วกันง่ายๆโอเคเห็นไหมครับก็กดเพิ่มได้ครับแอดมินต่อมาครับก็มาตั้งค่าครับตั้งค่าหน้าเว็บเห็นไหมครับจองคิวทำต่อไปครับขีดเห็นไหมครับเห็นไหมเราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะฮะเปลี่ยนจากหลังบ้านได้เลยไม่ต้องมานั่งแก้ที่โค้ดนะครับเผียนว่าระบบจอง คิว <Q S 2> ต่อทำใบขับขี่อย่างเงี้ยสามารถติดตามข้อมูลการจองได้ที่ Line ID a d แหรือ Facebook อะไรเงี้ยแล้ก็เปลี่ยนได้ครับ456อัปเดตเมื่อไหร่ประเภทอะไรเงี้ยครับกดบันทึกหน้าบ้านก็จะเปลี่ยนให้ครับเห็นนะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นข้อมูลการจองครับทั้งหมด ก็จะไม่มีการจองนะครับอะไรเข้ามาประเภทนะครับเราสามารถตั้งประเภทได้ครับใบขับขี่แบบไหนนะครับจะลบทิ้งหรือแก้ไขหรือว่าเพิ่มใหม่ก็ได้ครับเราก็สามารถมาตั้งได้ตรงนี้ได้เลยส่วนว่าเราจะเพิ่มเข้าไปนะครับผมกดเพิ่มเข้าไปนะครับใบอนุญาตนะครับใบขับขี่สามล้อ เห็นไหมครับก็ขึ้นมาตรงที่หน้าบ้านครับรีเฟซทีนึงนะครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเห็นครับควนี้มาใส่วันที่ครับวันที่อ่ะแตว่าลบทิ้งไปนะครับไม่มีเลยลบทิ้งหมดเลยนะครับว่างเปล่าเราก็มาเพิ่มวันที่ก่อนนะครับเวลาทํางานเนะี่ยเราก็มาเพิ่มวันที่ก่อนว่า จะมีคิววันไหนบ้างครับก็กดคิกตรงนี้ครับตรงปฏิทินตรงนี้ครับสมมุติว่ามีวันวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมตุลาครับมีคิววันนี้อ่ะมีวันนี้ให้จองได้วันที่ยี่สิบสองแล้วก็มีวันที่มีเสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะมียี่สิบสามมีสองวันนะสมมุติว่าวันที่ยี่สิบสามนะครับนี่นี่ครับตั้งเวลานะครับวันเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ว่ามาตั้งเวลา เข้ามาเพิ่มข้อมูลครับมีเวลาไหนบ้างอาจจะมี9้าโมงนะครับที่เราให้จองก็มี9้าโมงกับบ่ายโมงสเวลานะครับเราอยากจะให้มีเวลาไหนบ้างแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ,นะรบมาเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะเพิ่มมาได้เลยเสร็จแล้วมาตั้งรอบเวลานะครับเราจะมีรอบไหนบ้างนะครับเช่นวันที่2ีเนี่ยมี2รอบมีรอบเช้ารอบเช้ารับสองคน ให้แค่สองคิวเราก็เพิ่มวันที่ยีสองช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ให้อีกสคิวประมาณนี้ครับเห็นไหมแก็มีจํานวนแล้วก็คงเหลือต่อมาวันที่ยีเราให้9ก้าโมงแค่รอบเดียวให้5คิวรอบเดียวเห็นไหมก็เรียบร้อยแล้ว ี่ก็สร้างคิวแล้วเราก็อยากจะสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงเรามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครั้วันนี้มาที่หน้าบ้านควรใช้งานก็จะเห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแล้ววันยี่สิบสองยี่สิบสามขึ้นมาแล้วคิวลำดับเท่าไหร่มีชื่อนามสกุลอะไรเวลาประเภทที่จองคิวเข้ามานะครับเห็นไหมฮะพอเราเลือกวันที่ครับวันที่ยี่สิบสองก็จะมีเก้าโมงกับบ่ายโมงให้เราเลือก พอเราเลือกยีิบสาก็จะมีแค่เก้าโมงอเดียวโอเคนะครับผมรีเฟรชให้ใหม่เห,นนเ,เห็นไหมครับพอเลือกยี่สิบสามเห็นไหมมี9ก้าโมงแค่เดียวให้เราเลือกคราวนี้ถ้าเรากดคํวาว่าวันเวลาว่างตรงนี้ก็สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับว่ารอบไหนมีคิวเท่าไหร่นะครับเราก็เหลือเท่าไหร่สามารถเช็คดูได้ครับเช็คดูได้จากตรงนี้คราวนี้เดี๋ยวจะทําการจองเข้ามานะครับ คุณสมชายสมชาติอ่ะสมชาติจองคิวเบอร์โทรศัพท์ก็ก่อไปครับเลขที่ประชาชนก็ใส่เข้าไปครับประเภทนะครับขอขับรถยนต์ส่วนบุคคลขอจองคิววันี่สองตอนบ่ายโมงนะครับ กดยืนยันการจองเห็นไหมครับก็จองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชื่อก็จะโผล่ขึ้นมาครับคุณสมชาติจองคิวเห็นไหมครับโชว์แค่นี้นะครับพอไปที่วันเวลาว่างนะครับเขียนไหมครับว่ายี่บสองตอนบ่ายโมเนี่ยเหลือแค่คิวเดียวเขียนไหมครับเหลือแค่คิวเดียวนะครับคราวนี้เราจองอีกนะครับนายนะครับนายช่างซ่อมบำรุงนะครับ บอร์โทรนะครับโจงแปดนี่อาชนครับใส่เข้ามาเสร็จแล้วเลือกนะครับคนนี้เลือกคนที่ยี่สิบสองอีกเลือกคนที่ยี่สิบสองนะครับเก้าโมงนะครับกดยืนยักนการจองเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าเก้าโมงเนี่ยก็จะเหลือแค่คิวเดียวเห็นไหมครับเหลือแค่คิวเดียว ตรงข้างล่างนี้ครับที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยครับจะโชว์แค่สัปดาห์นั้นนะครับโชว์เฉพาะสัปดาห์นั้นนะครับส่วนว่าวันที่29อย่างเงี้ย29ตุลาก็จะไม่โชว์นะครับเพราะว่ามันจะโชว์เฉพาะสัปดาห์นั้นเท่านั้นนะครับเนข้างล่างที่ขึ้นมาครับโชว์แค่เฉพาะสัปดาห์นั้นสมมติว่าคิวหมดละอ่ะผมจะจองเพิ่มเข้าไปนะครับให้ให้คิวมันหมดอ่าในการเงินนะครับพิม์ไปครับอ่าคุณไปมั่วก่อนนะครับ จอวันที่22ิบสองอีกนะครับตอน9ก้าโมงยืนยันการจองเห็นไหมครับตอนนี้วันที่ย2นะครับวันที่22 9ิบสองเก้าโมงเนี่ยหมดคิวแล้วนะครับหมดคิวแล้วคนนี้เราลองกดดูครับวันที่22มันจะเหลือแค่บ่ายโมงเห็นไหมครับ9ก้าโมงก็จะหายไปเพราะว่าคิวมันหมดแล้วโอเคนะครับครนนี้เราไปดูที่หลังบ้านหลังบ้านก็จะเห็นครับ วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรคุณอะไรจองเข้ามาเบอร์โทรอะไรนะครับก็สามารถโทรไปจองคิวโทรยืนยันการจองหรือว่าไม่จองแล้วก็ลบคิวออกนะครับเพื่อจะให้หน้าบ้านาว่างนะครับในกรณีที่มีคนยกเลิกคิวนะครับสุว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับผมตั้งขึ้นมาใหม่เลยใหม่หมดเลยก็มีห้าว่าเอาวันที่ยีิบสองนะครับเวลาบ่ายโมงมีทั้งหมด5้คิวคงเหลือหนะครับก็คือยังมีใครจอง ส่วนผมจองเข้าไปนะครับในการเงินมีเยอะเบอร์โทรศัพท์ครับใส่เข้าไปเลขใส่เข้าไปนะครับอจองเข้ามาเอาเอาวันยี่ิสองนะครับตอนเก้าโมงแล้วกันอจองเข้ามาปึ๊บมาดูวันเวลาว่างครับยีิบสองนะครับตอนเก้าโมงวันเวลาว่างก็จะเหลือแค่สี่คิวถูกไหมครับครนี้เดี๋ยวเราไปที่หลังบ้านครนี้มาที่หลังบ้านแล้วนะครับ ก็มาดูรอบครับเห็นไหมครับวันที่22 9โมงเหลือ4คิวนะครับคราวนี้ไปดูข้อมูลการจองครับสุวาเขายกเลิกจองใช่ไหมครับก็กดยกเลิกจองลบสําเร็จแล้วนะครับคราวนี้มาดูมาดูรอบครับเห็นไหมครับก็จะเหลือ5เท่าเดิมนะครับไปดูที่หน้าบ้านครับวันเวลาว่างเห็นไหมครับก็จะเหลือ5เท่าเดิมถ้าใครสนใจระบบก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับว่าจะให้เราเขียนระบบอะไรอะไรยังไงนะครับก็สามารถติดต่อแล้วพูดคุยปรึกษาฟรีนะครับ